สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ช่อง pim paapai Channel นะคะ จะพาท่านไปชมเจดีย์ Bouddhanath นะคะ ซึ่งอยู่ในกรุงกาฐมาณฑุประเทศเนปาลค่ะ โดยครั้งนี้นะคะเราใช้วิธีเดินจากโรงแรมที่พักนะคะ ใกล้ๆกับสนามบินตรีภูวันในกรุงกาฐมาณฑุนะคะ ระยะทางที่เราเดินไปก็ไปกลับประมาณ 8 กิโลเมตรนะคะ เราเดินไปตามถนนสายหลักนะคะ แล้วก็เลี้ยวไปตรงทางเข้าวัดปสุปตินาถนะคะ สองข้างทางก็จะเป็นร้านขายของเยอะแยะมากมายแบบนี้นะคะ แล้วก็ผู้คนก็คึกคักทีเดียวค่ะ เราเดินลัดเลาะไปตามกำแพงวัดนะคะ ทางด้านทิศตะวันตกค่ะ เดินมาได้สักพักนะคะ เราก็เห็นร้านค้าร้านหนึ่งมีขนสีดำๆขายอยู่ ทีแรกเราก็ว่าเอ๊ะมันคืออะไร อ๋อ แล้วเราก็นึกออกมันคือขนยักษ์นั่นเองค่ะ ยักษ์ก็หน้าตาแบบนี้นะคะ ส่วนมากจะอยู่บนเขาค่ะ ชาวเนปาลีนิยมเลี้ยงกันนะคะ แล้วเราก็เดินมาเจอ นี่ค่ะ คุณลุงคนนี้ค่ะ คุณลุงใส่ชุดอะไรก็ไม่ทราบนะคะ ดูคล้ายๆกับนกยูงเลยค่ะ
ไม่ กลัวไปติดอยู่ในกรงแล้วออกไม่ได้เฉยๆ
และแล้วเราก็มาถึงเจดีย์ Bouddhanath นะคะ หรือเจดีย์โพธานาถ ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ของกรุงกาฐมาณฑุไปประมาณ 11 กิโลเมตร เป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ล้อมรอบไปด้วยบ้านเรือนและร้านค้าของชุมชนชาวทิเบตนะคะ ซึ่งเป็นชุมชนชาวทิเบตที่ใหญ่ที่สุดในเนปาลเลยค่ะ เจดีย์แห่งนี้นะคะ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก จากองค์การยูเนสโกนะคะ เมื่อปีคริสตศักราช 1979 นะคะ ซึ่งตัวเจดีย์เป็นรูปโดมนะคะ สีขาว รอบๆเจดีย์นะคะ ประดับไปด้วยธงมนตราหลากสีสัน ซึ่งชาวเนปาลีนิยมนำมาแขวนกันนะคะ
คนเยอะจัง นี่เราต้องเข้าทางขวา นี่เราต้องเข้าทางนี้ เดี๋ยวนะ โอ้ ตรงนี้เขาไม่ให้เข้าละ
เข้าไปหมุนกงล้อมนตรากันค่ะ ซึ่งข้างในนี้นะคะ เขาไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอนะคะ แต่พอดีวันนั้นเราไม่ทราบค่ะ ด้านบนของเจดีย์นะคะ ประดับไปด้วยดวงตาเห็นธรรมของพระพุทธเจ้าทั้งสี่ทิศนะคะ และรอบๆก็จะมีกงล้อมนตราลูกเล็กๆแบบนี้ค่ะ เราเดินไปเจอซุ้มของอาสาสมัครนะคะ ซึ่งมาช่วยดูแลน้องหมาจรที่อาศัยอยู่รอบๆองค์พระเจดีย์นะคะ
กำลังตกแต่ง
ดูแล้วเราก็อนุโมทนาบุญไปด้วยนะคะ แล้วก็ได้ร่วมบริจาคให้กับน้องหมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เจดีย์โพธานาถนะคะ เป็นเสมือนเจดีย์ที่มีชีวิต ในทุกๆวันนะคะ จะมีผู้แสวงบุญและนักท่องเที่ยวมายังสถานที่แห่งนี้นะคะ และเดินรอบๆเจดีย์ภายใต้สายตาของพระพุทธเจ้านะคะ ซึ่งทำให้เจดีย์แห่งนี้อบอวลไปด้วยพลังแห่งศรัทธาจากผู้คนที่แวะเวียนมาไม่ขาดสายนะคะ ถ้าใครได้มีโอกาสไปประเทศเนปาลนะคะ ก็อย่าพลาดที่จะไปกราบสักการะสักครั้งนะคะ สุดท้ายนี้ถ้าชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ